ช่วงนี้เราจะไปที่จังหวัดเลยกันค่ะ ด้านกกต.เลยนะคะเขาก็มีความพร้อมติวเข้มทุกด้านค่ะ เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะคะ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หวังว่าชาวบ้านจังหวัดเลยตื่นตัวออกไปใช้สิทธิ์ 70% รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยกันค่ะ
พลชัยภักดิ์พรคุณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย เผยถึงความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย หรือสอบจ.เลย ขณะนี้มีความพร้อมทั้ง 30 เขต 14 อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นบัตรลงคะแนน บุคลากร และอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้ง
ทุกอย่างเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งแล้วได้กระจายไปสู่อนุกรรมการประจำอำเภอทั้ง 14 อำเภอนะครับ แล้วก็ได้เตรียมในส่วนของการประทับตาบัตรนะครับ ซึ่งเตรียมพร้อมไว้สำหรับการส่งมอบในวันที่ 31 มกราคมนะครับ ซึ่งจะให้กับกรรมการประจำหน่วยรับไปใช้ในวันเลือกตั้งนะครับ ในส่วนของการเตรียมบุคลากรก็คือกรรมการประจำหน่วยนะครับ ณ เวลานี้เราได้อบรมวิทยากรหรือว่าครูกอนะครับ ได้อบรมไปแล้วเมื่อวันที่ 15 นะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการอบรมกรรมการประจำหน่วยนะครับ ซึ่งได้วิทยากรครูกอเนี่ยไปให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ประจำหน่วยไม่ว่าจะเป็นตะกร้าคูหาหีบบัตรนะครับ ทางอบจ.เนี่ยส่งไปให้อนุกรรมการประจำอำเภอครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Big Day รณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตพื้นที่จังหวัดเลย ตื่นตัวและเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมือง ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความยุติธรรมบริสุทธิ์โปร่งใสตรวจสอบได้ ตั้งเป้าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ 70%
สำนักงานกกต.ก็คือส่วนกลางเนี่ยกำหนดเอาไว้ก็คือทั่วประเทศประมาณ 65% ในใจลึกๆของจังหวัดเลยก็อยากจะได้สัก 70% ครับ ซึ่งจะทำให้รู้สึกว่าประชาชนได้ตื่นตัวกันมากขึ้นนะครับ เราก็พยายามรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งครับ
หากไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขอให้แจ้งก่อนวันเลือกตั้ง 25-31 มกราคม 2568 และหลังการเลือกตั้ง 2-8 กุมภาพันธ์ 2568
กรณีที่ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ ก็มีทั้ง 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือการทำหนังสือแจ้งไปที่นายทะเบียนนะครับนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งสะดวกมากๆครับ
พร้อมเน้นย้ำการเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่มีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกเขตจังหวัด ต้องไปเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ รสนานิยมตรง ทีมข่าวสวทเลย รายงาน
ต้องประชาสัมพันธ์เน้นรอบหนึ่งนะคะนายกอบตเลือกตั้งนายกขออภัยค่ะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะคือไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกตั้งได้ในวันที่
ค่ะ
1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ